สวัสดีค่ะพบกับช่อง M Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Identity V นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเป็น ตัวไหนดี ต้นเรือ เออ ต้นเรือ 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 นี่ไงต้นเรือ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ เราจะพากย์ด้วยเนาะ เราจะพากย์นะคะ แล้วตอนดึก เราก็จะไม่พูด จะพูดคำว่า M Channel แล้วก็พอเลยเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนเริ่มเกม โอเค ก็มาอยู่กันตอนเริ่มเกม เรามาพากย์กันเลย โอ้โห สวัสดีครับ ผมชื่อว่า ตาเรือนะครับ ผมอะเป็นคนดีครับ ผมเป็นคนดีมากครับ เริ่มเกมมาผมก็เจอก่อนเลยครับ คุณจะทำยังไงดี วนเหรอ วนแถวไหน มีคนวนแถวไหน ตีก็ไม่ถูก ไม่ถูก ตั้งใจตี โอ้ย ผมขอโทษ มันยุติธรรมกันดี โอ้ ตีก็ไม่ถูก ก็ไม่ถูก ก็ไม่ตั้งใจตี อุ้ย ล้มแล้ว มองแม่ ผมขอโทษนะครับ <coughs> ผมอาจจะคิดผิดที่ผมอะไม่ได้รักคนอย่างคุณ เดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยกันนะครับ ผมอะชื่อเรือ ผมอะเป็นสุภาพบุรุษของทุกคนอยู่แล้วอะ เมื่อไหร่เขาจะมานะ เนี่ย <coughs> ก็ไม่ค่อยสบายนะ อุ้ย เรืออีกคนหนึ่งเขามาแล้วว่ะ เขาเป็นคนที่ดีมาก ขอบคุณมากนะเรือ ขอบคุณมากๆเลยนะเรือ ที่คอยปกป้องเรา ไม่เป็นไรเพื่อน เราอยู่คนเดียวกัน เราก็ต้องเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหม ใช่สิเพื่อน อย่างนี้ดิ มันถึงจะดี ใช่เพื่อน มันต้องเป็นอย่างนี้ สวัสดี เธอชื่ออะไรหรอ อ๋อ ฉันชื่อต้นเรือน่ะ แล้วเธอชื่ออะไร อ๋อ ฉันชื่อคาวนะ ยินดีที่ได้รู้จัก อ๋อ คาว สวัสดี ใช่ ฉันชื่อคาว พ่อแม่ฉันทิ้งฉันน่ะ ตั้งแต่เกิดแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเรือของฉัน เพื่อนที่ชื่อเรือฝาแฝดฉันน่ะล้มเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะ ได้เลยเพื่อน แล้วเราก็เต็มใจอย่างสูงเลยนะ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไรเพื่อน ว่าแต่ ห้องเรือคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะอยู่กับนาย2 อาทิตย์อ่ะ อ๋อเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะ อุ๊ยเราขอโทษเราปั่นพลาด เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เขาเป็นภูมิแพ้น่ะ เหรอ อุ๊ย มันโดนตีเดี๋ยวตอนเรามันจับ ต้นเดือนนั่งเก้าอี้เดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะทุกคน โอเคคาว อย่าเพิ่งจุดเครื่องได้ไหมอ่ะ ฉันยังอยากให้เพื่อนฉันมีชีวิต ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะทุกคน เพราะว่า เอ้ยหญิงตาบอดมันปั่นเร็วซะด้วย โอ้ย ตีก็ไม่ถูกจะไม่ถูกก็ไม่ตั้งใจ ไอ้ก้าวมาทำเพื่อนฉัน มันนั้นต้อง ใช้กรรม กินมันจะบอกเลยฆาตกรนักล่าก็ต้องล่ากันนะ ตาแดงแน่เลย ไม่แดง แดงไม่แดง ไม่แดงไม่แดงไม่แดง แดงไม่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 แดงโอ้โห ไม่รอดว่ะ โอ้โหผมขอโทษด้วยนะทุกคน ผมต้องใส่คำว่าฉันไปก่อนแล้วแหละ ลาก่อนนะเพื่อน เอ้า ยังไม่ไปเหรอ เพื่อนไม่ทิ้งกันนะ เราออกกันเถอะ โอเคก็ออกกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันเถอะ สู้ๆสู้ๆ โดนตีปล่อยปล่อยไปเลยไปเลย ทำไมมันไม่ตาแดงวะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ว่าตรงไหนผิดปกติเดี๋ยวก็จะปรับให้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย